สบายดี สวัสดีจ้า สบายดีพ่อพ่อแม่ FC ที่น่าฮักทุกๆท่าน สบายดีสุคู่สุคน พ่อพ่อแม่แม่บ่ว่าฝั่งลาวหรือฝั่งไทยเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวจ่อยก็มาเปิดคลิปในบรรยากาศตอนเช้าๆก็บ่เช้าแล้วล่ะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:10 นแล้วเนาะก็มีแดดออกพี่น้องมื้อนี้สาวจ่อยก็เก็บผักในตามรั้วบ้านของสาวจ่อยแล้วพี่น้องก็มาลวกผักกินกับน้ำพริกหรือว่าเจลเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้สาวจ่อยก็สิได้ล้างผักก่อนพี่น้องได้ล้างก็จะเป็นผักที่เราเก็บในครัวเฮือนของเรานี่แหละพี่น้องก็จะมีมันแก้วแล้วก็ยอดมะบวบพี่น้องแล้วก็จะมีมะบวบลวกกินกับข้าวตอนเช้าๆนะพี่น้องเนาะหลานสายก็ให้ละพี่น้องเอ้ยมันยากตักน้ำก่อนพี่น้องบวบของเราก็ข้างหม้อแล้วพี่น้องเอ้ยข้างหม้อแล้วพี่น้องกินข้าวเช้าแต่ละมื้อของสาวจ่อยก็แบบซี่ล่ะพี่น้องถามว่าได้กินผักได้กินซีนกินปลาบ่เกือบจะแต่ละอาทิตย์นะพี่น้องบางอาทิตย์ก็ได้กินเทื่อนึงบางอาทิตย์ก็บ่ได้กินเลยก็มีแต่เก็บผักเก็บนี่แหละบางทีก็เกงหน่อไม้อย่างนั้นล่ะพี่น้องนี่ก็จะมาลวกผักอีกแล้วจ้าเฮาก็ล้างเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลานสายก็แบบแอวแห้งใส่ละสบายดีลูกสบายดีมาแม่โอมาผ้าห่มเนานี่มามักแท้ๆผ้าห่มเนานี่มาเสร็จหมู่กันโดยสบายดีจ้าแก้มแตกแฮง <laughs> สวัสดีเลยโดยขอบใจดูเบาดูขอบใจขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับไปแม่สิไปลวกผักมะมื้อนี้เฮากินผักเนาะลูกเนาะเดี๋ยวกินผักเนาะเฮาบ่มีเงินเนาะลูกเนาะเดี๋ยวบ่มีเงินเนาะอายบ่มีเงินอายกินผักลวกผักน้ำปลาเนาะโดยไปไปนี่ไป ทำการลวกผักอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ สาวจอยจะมักกินผักที่สุดพี่น้องจะถามว่าอยากกินซีนบอกก็อยากกินเนาะพี่น้องแต่ว่าในเมื่อเฮาบ่มีเงินเนาะก็เลยแบบ กินแบบซี่แหละพี่น้องกินง่ายอยู่ง่าย ตอนที่อยู่กับไอ้ตอมก็บ่ได้กินแบบหรูหราพี่น้องมีแต่ตำ น้ำพริกกะปิแล้วก็กินต้มหน่อไม้กินลวกผักไปสาวจอยแต่ก็ ถามว่าน้อยใจบ่ก็น้อยใจพี่น้องถามว่า แบบ แต่ภูมิใจอะที่เฮาได้ส่ำนี้เนาะ ผู้ที่เขาจนก็เฮาก็บ่อึดพี่น้องผู้ที่เขาด้อยก็เฮาก็บ่อึดเฮาต้องมองตัวนั้นเป็น แรงผลักดันให้เฮาอยู่ได้พี่น้องแล้วก็สู้ต่อ อันเนี้ยเรามีส่ำนี้ คนที่เขาบ่มีอ่ะคนที่เขาลำบากกว่าเราอ่ะก็มีหลาย มาลวกผักก่อนพี่น้อง สาวจอยกับขางหม้อแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ล่ะ สิเอาผักลงก่อน ผักของเราก็เตรียมแล้ว แมวก็โอ้ แมว ก็เราเอาผักลง นี่พี่น้อง เราก็จะทาให้มัน ฟด การลวกผักก็จะใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่ผงชูรสหน่อยนึงจ้ะ เอาผ้าหม้อกูบเลย
ยังหัวเจ้าของอ่ะมื้อใดก็กินแต่ผักผักผักแต่ก็ยังบ่เห็นว่าจ่อยนะพี่น้อง <laughs> เอ๊ะ ก็บ่เห็นว่าจ่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> กินตลอดผักอ่ะ มาพี่น้องมื้อนี้สาวจอยก็ได้กินข้าวแล้ว จะมีมะเขือนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งอาหารของสาวจอยกินเลยนะพี่น้องเนาะ มา มาพี่น้อง มาเด้อจ้ากินข้าว นี่อาหาร อันนี้จะเป็นแจ่วเผ็ดนะพี่น้อง อันนี้ก็แจ่วบักเผ็ด อันนี้ก็ลวกผัก อันนี้ก็จะเป็น เนื้อเด็ดเดียวพี่น้องกะ อันนี้ ขอน้ำเพิ่นนะจ๊ะ เอาน้ำเมียวัฒนาเคยน่าดีพี่น้อง มา สาวจอยก็จะได้กินข้าวก่อนพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาตัวนี้เนาะพี่น้อง น้ำปลา
อันนี้น้ำปลานี่ก็คือว่าบ่ได้รีวิวเลยพี่น้อง แต่มาแบบจะมาเว้าเรื่องที่มันแซ่บนะพี่น้อง จะเป็นน้ำปลาที่แซ่บที่สุดในจังหวัดระยองนะพี่น้องก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี พี่กำพลนะพี่น้องเนาะพี่กำพลที่เพิ่นพากน้ำปลาให้สาวจ้อยได้กินได้ลองพี่น้องก็ตอนนี้กะสาวจ้อยก็สิได้กินข้าวก่อนนะพี่น้องเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณเด้อจ้าแซ่บแห้งน้ำปลานี่คือขาดบ่ได้เราก็จะซิกใส่น้ำพริกเฮาจังซี่นะพี่น้องเนาะนี่บ่เค็มพี่น้องบ่เค็มอันนี้แซ่บแห้งแซ่บกินกับข้าวเหนียวบ่ว่าข้าวเจ้าข้าวอีหยังก็อย่าพี่น้องแซ่บแห้งก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งผู้ใหญ่ใจดีพี่กำพลนะพี่น้องอยู่จังหวัดระยองที่เพิ่นซื้อน้ำปลาให้ภาคน้ำปลาเพิ่นมอบแต่แนวสิ่งดีๆให้สาวจอยนะพี่น้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยพี่น้องบ่ว่าพี่อยู่ที่จังหวัดระยองหรือว่าแม่อุสาหรือว่าแม่ติ๊กแม่กนกพรนะพี่น้องทุกท่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดีกับสาวจ้อยครอบครัวบ่าวต้อมสาวจ้อยเพิ่นเอ็นดูสงสารนะพี่น้องก็ต้องกราบขอบพระคุณเด้อจ้ะขอให้พี่ๆพ่อๆแม่ๆจงมีแต่ความสุขความเจริญ จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยค่ะ ไม่จนมีแต่รวย มีแต่สุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขกายสบายใจนะพี่น้องตอนนี้สาวจ้อยก็สิได้กินข้าวกับพี่น้องมาน้ำปลานี่แซ่บเอาแมวแมวกับพ่อแมวพี่น้องเอ้ยอยากกินข้าวนำมาพี่น้องกัดมะเขือมะเขือนี่ก็ปลูกข้างๆเฮือนหั่นแหละพี่น้องข้าวเหนียวอ่อนแห้งพี่น้องอ่อนถ้าอ่อนว่าข้าวเหนียวสาวจ้อยนะร้านทรายไว้ได้กินข้าวน้ำพี่น้องเพิ่นเขาไปหาน้องลิสาแต่เช้าๆเพิ่นนะไปหาเอ้ยสาอานาวินเพิ่นแซ่บแห้งขออนุญาตใช้มือนะพี่น้อง กินข้าว ครับ ไม่เอา คุยเลย มากับน้องสาว สบายดีหรือไม่
สบายดี
<laughs> พาไปกินลวกผักพี่น้อง <laughs> แมวก็พ่อแมว เฮือนหลังนี้ <laughs> อาหารของเฮากะ ลวกผักแซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> สิไปใส่นี่
ไปมหาไซ
ไปมหาไซเฮ็ดเรียกพี่น้อง น้องสาวเพิ่นกะ แม่ของเดมอน เบรกเจงเนี่ยจ้ะ
กุนช่วยมีเจอแต่กระเป๋าเหรอ ทำมาได้มั้ง
หลังจากที่กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องกะ ถือว่าขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาเนี่ยนะพี่น้อง น้ำปลา อันนี้สาวจอยก็บ่ฮู้ <laughs> น้ำปลาแท้พี่น้อง แล้วก็ อันนี้สาวจอยก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นภาษาจั่งซี้พี่น้อง เนี่ย ก็แซ่บแฮงพี่น้อง บ่เค็มพี่น้อง บ่เค็ม แซ่บ ทุกครั้งที่สาวจอยกินข้าวนะพี่น้อง ก็จะตำน้ำพริกแล้วจะเอาน้ำปลาเนี่ยซิดลง ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะพี่น้อง กราบขอบพระคุณอีกครั้งที่พี่กำพลที่เพิ่นฝากมาให้ <laughs> ที่พี่กำพลเพิ่นฝากมาให้นะพี่น้อง ก็ดีใจ แล้วก็ต้องกราบขอบคุณเพิ่นอีกครั้งนะพี่น้อง สิ่งดีๆ สิ่งดีๆ ที่เพิ่นอยากให้ลอง อยากให้ซิมพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าสิได้ บ่แม่นว่าสิหาซื้อได้ง่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาตัวนี้ บ่แม่นว่าสิหาซื้อได้ง่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเด้อพี่กำพล ขอให้พี่จงมีแต่ความสุขกายสบายใจ จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้า มาพี่น้อง ตอนนี้สาวจอยกินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อย กะ EP นี้กะบ่มีหยังเนาะพี่น้อง ก็ได้มากินข้าว มาพ่อๆ แม่ๆ FC แล้วมากินข้าวนะพี่น้องเนาะ กะ EP นี้สาวจอยก็สิได้ลำลาพาจาก ก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ก็ได้พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีจ้า บ๊ายบาย หลังจากที่กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องกะถือว่าขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาเนี่ยนะพี่น้อง ผากมาให้ <laughs> ที่พี่กำพลเพิ่นผากมาให้นะพี่น้องก็ดีใจ แล้วก็ต้องกราบขอบคุณเพิ่นอีกครั้งนะพี่น้องสิ่งดีๆ ที่เพิ่นอยากให้ลองอยากให้ซิมพี่น้องก็บ่แม่นว่าสิหาซื้อได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลาตัวนี้ บ่แม่นว่าสิหาซื้อได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องกราบขอบพระคุณเด้อพี่กำพลขอให้พี่จงมีแต่ความสุขกายสบายใจ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะจ้า มาพี่น้องตอนนี้สาวจอยกินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยกับ EP นี้กับบ่มีหยังแล้วพี่น้องก็ได้มา กินข้าว มาพ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วมากินข้าวแล้วพี่น้องเนาะกะ EP นี้สาวจอยก็สิได้ลำลาพาจากก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ก็ได้พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีจ้า บ๊ายบาย